บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไรเอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร <laughs> สวัสดีครับ คนพูดถึงความอ้วนเนี่ยคนเราเนี่ยบางคนนี่ไม่ชอบเลยโดยเฉพาะสุภาพสตรีบอกว่าอ้วนแล้วหุ่นไม่สวยไม่งามไม่ดี แต่ผมมีวิธีลดความอ้วนครับท่านไม่ต้องไปซื้อยาลดความอ้วนมากินแล้วครับเอาก็ได้ง่ายท่านอยากจะกินแล้วไม่ต้องอดอาหารด้วยอยากจะกินแล้วก็กินไปอยากกิน ขายทิ้ง อยากกินข้าวขาหมูก็ซื้อมากินพอตักข้าวขาหมูใส่ปากแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดแล้วคายทิ้ง รับรองหนึ่งเดือนครับท่านครับ <laughs> ตายครับว้ายไม่ดีเลยครับยังไงก็พยายามลดหุ่นหน่อยก็แล้วกันคนเราถึงจะอ้วนยังไงก็มันอยู่ที่จิตใจของเรามากกว่าครับแต่สำหรับบางสิ่งบางอย่างที่ความอ้วนเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคแต่ยิ่งอ้วนยิ่งดีอะไรเลยครับนั่นคือสัตว์เลี้ยงไงครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่เอ้ยเห็ดไม่มีหมูเป็ดไก่หรือจะเป็นสัตว์น้ำก็กุ้งหอยปูปลาหรือเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรก็ว่าไป สัตว์ทุกชนิดถ้ายิ่งอ้วนยิ่งได้ราคาดีน้ำหนักยิ่งดี บางคนนี่เลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมูจะเลี้ยงหมูสามชั้นอ้วนๆแต่เลี้ยงไปได้แค่สองชั้นไม่ถึงสามชั้นเพราะว่าหมูมันผอมมันซูบมันเป็นโรคนี่สิเพราะว่าภูมิต้านทานโรคของสัตว์นี่บางทีเนี่ยอาจจะไม่มีหรือเวลาป่วยขึ้นมานี่ หมูไม่รู้จะไปหาหมอที่ไหนครับ ก็ไม่รู้จักรักษาตัวเองวันนี้ผมมีวิธีแนะนำครับฮีโร่ร้านชำ ขอแนะนำ ซันไคโตซานสัตว์ขวดนี้ครับ รับรอง ใช้เข้าไปแล้วสัตว์ของท่านจะอ้วนท้วนสมบูรณ์มีน้ำหนักโดยเฉพาะหมูแล้วก็โอ้โหจากที่เคยเลี้ยงมาสองชั้นกลายเป็นสามชั้นแม่หรือไม่จะเป็นกุ้งหอยปูปลาจะอ้วนท้วนมีน้ำหนักขายได้ราคาดีท่านอยากจะรู้ว่าซันไคโตซานสัตว์ขวดนี้ มีอะไรดีเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ซันไคโตซานสัตว์ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเปลือกกุ้ง ปู และแกนปลาหมึก ไม่มีสารพิษตกค้าง ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ เหมาะสำหรับผสมในน้ำและอาหารสัตว์ให้สัตว์กิน ซันไคโตซานสัตว์ ช่วยในการเจริญเติบโตของสัตว์ ทำให้สัตว์กินอาหารดี โตเร็ว น้ำหนักดี ผิวสวย เนื้อแน่น ลดอาการเครียดของสัตว์ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำให้สัตว์ไม่ป่วยง่าย ลดปริมาณการใช้ยาปฏิชีวนะในสัตว์ ลดการปนเปื้อนเชื้อโรคในอาหารสัตว์ ช่วยปรับสมดุลความเป็นกรดด่างในกระเพาะอาหารสัตว์ เพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหารของสัตว์ เป็นตัวรวมตะกอนและเป็นตัวจับโลหะหนักในน้ำทำให้น้ำใสไร้มลพิษ ซันไคโตซานสัตว์สารสกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้สัตว์แข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีมีภูมิต้านทานโรคเหมาะสำหรับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด
ครับแม่สำหรับซันไคโตซาน ช่วยท่านได้ครับท่านผู้ชมครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหมื่นคำโฆษณาไม่เท่ากับท้าพิสูจน์ว่ากันไปอย่างนั้นครับวันนี้นะครับ Mister Hero ของเราจะพาท่านผู้ชมไปชมการเลี้ยงสุกรเลี้ยงหมูนี่แหละครับของลุงอินทร์แต่ก่อนแกเลี้ยงหมูเนี่ยโอ้โหหมูนี่ไม่ค่อยได้ราคาละผอมก็ผอมโตช้าสี่ห้าเดือนก็จะขายได้แต่พอหลังจากใช้ ซันไคโตซานสัตว์ขวดนี้ลุงอินทร์บอกว่าสองเดือนกว่าๆไอ้สองเดือนกว่าขอไปพูดไทยไม่แข็งแรงครับสองเดือนกว่าลุงก็ขายได้แล้วได้ราคาดีด้วยหมูก็เนื้อดีน้ำหนักดีขี้ไม่เหม็นด้วยแล้วจะเป็นยังไง ตาม Mister Hero ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับ Mister Hero ยอดมนุษย์ผู้ปลดทุกข์เกษตรกรไทย ให้อยู่ดีกินดีมีตังค์ใช้ วันนี้ Mister Hero จะพาไปเลี้ยงหมูครับ เลี้ยงหมูที่นี่เขาบอกว่าแม่มีสูตรดีสูตรเด็ด เลี้ยงสองเดือนกว่าได้ขายจากเมื่อก่อนเลี้ยงห้าเดือนกว่าจะได้ขายแม่เขาทำได้อย่างไร เขาเป็นหน้าม้าหรือไม่ก็ไม่ทราบไปดูกัน การลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตฮีโร่ช่วยได้ ครับ ตอนนี้ Mister Hero อยู่ที่คอกหมูลุงทอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลุงทอนเลี้ยงหมูอย่างไร ถึงผลผลิตดี อ้วนท้วนสมบูรณ์
คุณลุงทอนสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
คุณลุงทอนนี่ใช่ไหมครับที่บอกว่าเลี้ยงหมูแล้วตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เนื้อดีแล้วก็โตเร็วมาก
ครับครับ
กี่ปีแล้วครับที่เลี้ยงหมูมา
เลี้ยงมาเป็นสิบปีแล้วครับ
สิบปีเลี้ยงหมูมากี่ตัวแล้วครับ
โอ้อันนี้จำไม่ได้เลย <laughs> จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
อันนี้จำไม่ได้เลยครับ
ทำไมคุณลุงไม่จำแค่สิบปีเอง เลี้ยงหมูมาเนี่ยครับประสบปัญหาอะไรที่เป็นประจำสำหรับหมูนะครับ
ก็มันโตช้าหน่อยแล้วก็บางครั้งก็ท้องร่วงอะไรพวกนี้ครับ
แล้วเวลาเกิดปัญหาเนี่ยท้องทรงท้องเสียเนี่ยจัดการยังไง
ก็ไปหาปศุสัตว์ที่อำเภอฮะจัดยามาให้แล้วก็มา มาฉีดหมูเลยฮะ
ปัญหาโตช้าของคุณลุงนี่คือเลี้ยงกี่เดือนกี่ปีกี่กิโล
ประมาณ ห้าเดือนหกเดือนถึงจะได้ขายประมาณเจ็ดแปดสิบโล
อันนี้หมูของคุณลุงนี่ อายุ กี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
เอาตั้งแต่ซื้อมานี่สองเดือนกว่าเนี่ย
หมูนี่สองเดือนกว่า
ครับครับ
น้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่
ประมาณเจ็ดสิบกว่าเนี่ยฮะ
ถ้าสองเดือนกว่าเมื่อก่อนนี่ลุงเลี้ยงได้ได้กี่กิโล
อ๋อ อ๋อ ก็ประมาณห้า สิบประมาณสี่ห้าสิบกิโลนะฮะ
สี่ห้าสิบกิโลแต่ตอนนี้เจ็ดสิบละ
อ่า ตอนนี้ครับตอนนี้เจ็ดสิบแล้ว
โอ้โหแสดงว่าโตกว่าเดิม
โตกว่าเดิมโตก่อนโตกว่า
ลุงมีเคล็ดลับอะไรครับในการเลี้ยงหมู
ก็เอาอัน <coughs> คันธสารเลี้ยงสัตว์เนี่ยเอามาผสมอาหารให้กินนะ <coughs> ก็ผสมอาหารยี่สิบซีซี ทั้งน้ำทั้งอาหารผสมด้วยกันเลย
ที่ใส่
ขี้มันก็ไม่เหม็นตอนนี้แต่ก่อนนี้ขี้มันเหม็นหน่อย
โอ้เหม็นขนาดไหนครับเมื่อก่อน
เหม็นนะก็ชาวบ้านเขาก็บางครั้งเขาก็มาเตือนหน่อยขี้มันเหม็นหน่อยนะแล้วก็เอา
อ๋อ
ยี เอ็ม มาผสม
โอ้
ราดเข้าไปฮะ
ข้างบ้านเขาเดือดร้อน
เดือดร้อนหน่อย
เราก็ต้องมาแก้ปัญหา
<coughs> ให้ปัญหาครับ
และตอนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้ไม่เหม็นขี้ไม่เหม็นฮะตั้งแต่เอานี่มาให้กินฮะ
ไม่ต้องราดเลยเหรอ
ไม่ต้องราดไม่ต้องราดให้กินอย่างเดียวฮะ
ขี้ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเลยฮะ
โอ้อันนี้พิสูจน์ได้ครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่รู้เลยว่าเลี้ยงหมูเพราะว่าที่นี่ไม่มีกลิ่นนะครับพอมาใกล้ๆก็จะได้กลิ่นของขี้หมูบ้างตามธรรมชาติชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อนแล้ว
มีครับตอนนี้ มาเราไม่ต้อง ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนตอนนี้ไม่เดือดร้อนครับ
อันนี้พอขายเสร็จปั๊บสองเดือนกว่าสามเดือนเนี่ยขายไปแล้วเลี้ยงต่อเลยไหมครับ
ห้าเดือน ยังต่ออีกครับ
เลี้ยงต่ออีก
ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งปีเนี่ย คุณลุงทอนเนี่ยจะได้เลี้ยงหมูกี่รุ่น
ประมาณสามรุ่นสี่รุ่นนะประมาณนะ
จากเมื่อก่อนปีหนึ่งเนี่ยจะต้องเลี้ยงหมูได้กี่รุ่น
สองรุ่นนะสองรุ่น
สองรุ่น
ครับ
มันสองเท่าเลยนะสองรุ่นกับสี่รุ่น
สองรุ่น ครับ
ไหวไหมเนี่ยโตเร็วขนาดนี้
โอ้ไหวครับไหวครับ
ไหว
ไหว
รายได้จากการเลี้ยงหมูปีก่อนๆนี่
ไม่หมด
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งประมาณสักสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นครับ
ประมาณนะ สามสี่หมื่น
ครับ
ถ้าเดี๋ยวนี้ล่ะครับโตเร็วขนาดนี้เลี้ยงได้เยอะขนาดนี้ปีหนึ่งคิดว่าจะได้กี่บาท
ก็คงเยอะเหมือนกันนะเยอะกว่าอันเก่าแน่
เยอะกว่าเก่าแน่
ครับ
นี่ใช่ไหมครับหมูของคุณลุงทั้งหลาย
ครับนั่นแหละครับ
ที่อยู่ในคอกนี้มีกี่ตัวครับรุ่นนี้
รุ่นนี้มีอยู่ห้าตัวครับ
โดยใช้แค่ซันไคโตซานสัตว์กับกับอาหารธรรมดา
ธรรมดา
ผสมกันซึ่งทำให้คุณลุงเนี่ยลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุน
ตอนนี้ก็เหลือแต่จะรวย
หน่วย
<laughs> วันนี้ขอบคุณลุงทอนมากครับ นี่แหละครับลุงทอนเกษตรกรผู้ที่มีแววจะร่ำรวยเพราะว่าลุงทอนได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตฮีโร่ช่วยได้
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของซันไคโตซานสัตว์ขวดนี้ใครๆก็บอกว่าดีแต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อนะครับถ้าหากว่าท่านไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อใครง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาปฏิวัติเกษตรกรยุคใหม่ให้ได้ใช้สิ่งที่ดีๆไม่มีหนี้ปลดหนี้ปลดสินมีกระตังใช้ถ้าใครอยากรวยปรึกษาซันไคโตซานสัตว์ขวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ฮีโร่ร้านชำหมดเวลาลงแล้วครับคราวหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ
อันนี้ลุงใช้
ครับ
อย่างเดียวครับ
พิสูจน์แล้วเห็นผล
ครับ
อาหารเสริมได้ใช้ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้เลยครับ
คือผสมซันไคโตซานสัตว์กับอาหารของหมูแค่นั้น
ใช้ อาหาร ครับครับ
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับ
เรื่องจริงครับ